ซีดโลหิตจาง อ่อนเพลีย เหนื่อยเรื้อรัง เป็นเพราะอะไร แก้ยังไง ให้หายมีแรง อายุยืนยาว แบบคุณภาพดีด้วยนะครับ คุณมีอาการหรือมีภาวะซีดโลหิตจางไหม สมัยก่อนคิดออก เดี๋ยวนี้คิดไม่ออก อันนี้อาจจะโลหิตจาง หรือคุณอาจจะนอนน้อย ไปส่องกระจกเลยนะ ให้เพื่อนๆดึงตรงนี้ลงมา แล้วดูตรงนี้ครับขอบตรงนี้เห็นไหมที่มันแดงๆเนี่ย ถ้าเกิดมันขาวหรือมันชมพูซีดๆคุณอาจจะมีภาวะโลหิตจาง ผิวเข้มเหมือนหมอเนี่ยนะ แต่ว่าคนทักว่าซีด ริมฝีปากซีด อันนี้คุณอาจจะขาดน้ำหรือคุณอาจจะขาดสารอาหารอย่างอื่น หรือคุณอาจจะโลหิตจางก็ได้ คนที่โลหิตจางจะหัวใจเต้นเร็วเต้นแรง เพราะว่าขนส่งออกซิเจนได้น้อย หัวใจเลยต้องช่วยให้บีบเลือดได้มากขึ้น เม็ดเลือดแดงอาจจะไม่ได้น้อย แต่มันมีฮีโมโกลบินน้อย ซึ่งไอ้เจ้าฮีโมโกลบินเนี่ยมันขนส่งออกซิเจนในเลือด ส่วนต่างๆร่างกายได้ออกซิเจนน้อย ก็เหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรง นี่คืออาการโลหิตจาง หมอมีสูตรอาหารต้นสายเป็นศาสตร์อาหารธรรมชาติ คนที่เป็นโลหิตจางต้องรีบไปกินนะครับ ขอดูสูตรใน LINE แอดพิมพ์ว่าเหรียญทองนะ ไล่ไปต่อไปที่ปอด คนที่โลหิตจางมากๆเนี่ยจะหายใจเร็วด้วย เหมือนหายใจไม่อิ่ม แต่ไม่ได้มีแน่นหน้าอกนะ อ่ะไล่ไปต่อไปที่ตับ จริง ๆ ตับมีหน้าที่สร้างน้ำดี สร้างวิตามิน แล้วก็เก็บธาตุเหล็ก คนที่เลือดจาง ตับก็จะทำงานไม่ค่อยดีด้วย ออกซิเจนไปเลี้ยงตับก็จะไม่ค่อยดี ไปไหนต่อ ไต ถ้าโลหิตจาง ไตก็อาจจะต้องทำงานหนักขึ้นนิดหน่อย ไม่ได้เยอะมาก โลหิตจางกล้ามเนื้อและกระดูกไม่แข็งแรงครับ ออกกำลังกายไม่มีแรง เดินขึ้นลงบันไดไม่มีแรง สุดท้ายความรู้สึกของเรา คนที่โลหิตจางจะรู้สึกเหมือนกินยังไงก็ไม่มีแรง นอนยังไงก็ไม่อิ่ม ตื่นมาใช้ชีวิตแป๊บเดียวก็เหนื่อย ต้องพึ่งกาแฟ ต้องติดน้ำตาล รีบไปตรวจเลือดนะครับ อาการที่แจ้งว่าคุณโลหิตจางจนวิกฤต อาการแรกเรียกว่าไพค่า อยากกินดิน อยากกินน้ำแข็ง อยากเคี้ยวอะไรแข็งๆ ร่างกายตอบสนองเลยว่าอยากได้ธาตุเหล็ก อาการที่ 2 คือขาสั่น ขาอยู่นิ่งไม่ได้ 3 คุณอาจจะแน่นหน้าอก หายใจแล้วไม่อิ่ม หรือเป็นแผลในปาก ผมบาง เล็บเปราะผิวแห้ง อันนี้ก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งว่าคุณโลหิตจางวิกฤต ต้องกินอาหารธรรมชาติให้ดีก่อน แล้วต้องไปเสริมอาหารหลายตัวเลย วิตามินซี วิตามิน B ธาตุเหล็ก วิตามิน D3 แมกนีเซียม ถั่วธัญพืช ไม่ขัดสี มันจะมีธาตุเหล็กเยอะ cacao nibs หรือเป็นเนื้อแดงออร์แกนิก นี่คืออาหารที่จะช่วยคุณได้ ถ้าคุณไปตรวจมาแล้วคุณโลหิตจาง คุณต้องกินธาตุเหล็ก แต่ธาตุเหล็กระวังมันระคายเคืองท้องเนาะ ให้กินหลังมื้ออาหาร แล้วกินกับวิตามินซี มันจะช่วยกันดูดซึม ถ้าคุณเป็นโลหิตจาง แล้วคุณจะกินธาตุเหล็ก ห้ามกินธาตุเหล็กกับนมวัว ชา กาแฟ ผลไม้สีเข้มๆ ซึ่งปกติหมอจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ พวกบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ควรกินธาตุเหล็กไม่พร้อมกับผลไม้พวกนี้เนาะนะมันจะไปแย่งกันดูดซึม ดีที่สุดธาตุเหล็กจากสัตว์เป็นอาหารนะ หรือถ้าจะเสริมมันจะมีธาตุเหล็กจากพืชเมล็ดผักโขมงอก ผมก็เลยไปหามาให้สำหรับคนไข้และ FC ที่โลหิตจาง อยากได้ธาตุเหล็กชนิดที่ไม่ระคายเคืองท้องกินง่าย ใครอยากได้ความรู้พิมพ์ว่าโลหิตจาง แมกนีเซียมนี่คุณเป็นคนปกติ ไม่มีโรคอะไรก็ต้องกิน แมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นเกลือแร่โคตรจำเป็นต่อร่างกาย มันใช้ในกระบวนการมากกว่า 200 บวกบวกกระบวนการในร่างกาย รวมถึงอินซูลิน เรื่องเบาหวาน เรื่องไขมันพอกตับ เรื่องการนอนหลับ เรื่องการย่อยอาหาร แมกนีเซียมเนี่ยคนเป็นโลหิตจางก็ควรกิน เพราะแมกนีเซียมมันใช้ในการเผาผลาญน้ำตาล คุณอาจิมาบอกฮีโมโกลบิน8อู้ อันตรายนะครับ ก้อยบอกว่าฮีโมโกลบิน 11.6 น้อยมาก โอ้ คนเป็นโลหิตจางกันเยอะกว่าที่หมอคิดนะครับเนี่ยเพื่อนๆครับเรื่องแมกนีเซียมนะ ใครที่เป็นโลหิตจางลองกินคู่กับธาตุเหล็ก วิตามิน B whole food วิตามิน C แล้วก็ D3 K2 นะ 5 ตัวจะทำให้โลหิตจางคุณดีขึ้น แต่ระวังธาตุเหล็กที่มันเม็ดดำๆเนาะแล้วมันกินแล้วมันอาจจะระคายเคืองท้อง อันนั้นก็จะราคาถูกก็กินได้ไม่ผิดนะ ถ้าเพื่อนๆหาแบบถูกได้ก็กินแบบถูกไม่ว่ากัน แต่ถ้าเพื่อนๆหาแบบดีได้ก็กินแบบดี ใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าโลหิตจางนะครับ คุณลูกปัดบอกว่ากิน cacao ของหมอน้ำหนักลดมา3โล โอ้โห โอเค เยี่ยม คือกิน cacao อย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยเรื่องท้องผูกมากขนาดนั้น ลองเพิ่ม cacao nibs กับถั่วหลากชนิดนะครับ ใครที่มันท้องผูกไปกินช่วยย่อยด้วยโปรไบโอติกส์แมกนีเซียม คุณนาดาถามว่ามียาลดน้ำหนักไหม ในท้องตลาดเนี่ยมันมี แต่ผมยังไม่ค่อยอยากใช้ หมอจะลดน้ำหนักแบบไม่ใช้ยานะครับ ผมทำให้คุณหายจากโรคเรื้อรังแบบไม่ใช้ยา แต่ผมจะใช้สิ่งเหล่านั้นกับคนไข้เป็นด่านสุดท้าย ผมจะไม่แนะนำพวกนั้นเลย จนกว่าเขาจะตันจริง ๆ คือมันไม่ได้มันไม่ดีนะครับ แต่ว่าเราควรจะปรับอย่างอื่นให้ได้ก่อน เรื่องการนอน การกิน การออกกำลังกาย การลดความเครียด การเสริมอาหารบางตัวที่เราขาดให้ดีก่อน ปรับวิตามินดีให้ดีก่อน บางคนแค่วิตามินดีขึ้นเขาก็ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นด้วยนะ สาเหตุอะไรบ้างทำให้คนโลหิตจาง ต้องรู้อะไรบ้าง ต้องระวังอะไรบ้าง จริงๆ สาเหตุโลหิตจางเนี่ยมันมีเป็น 10 สาเหตุเลยนะครับ แต่หมอจะแบ่งเป็น 3 ขาใหญ่ๆ 1. คุณสร้างเม็ดเลือดแดงน้อย 2. เม็ดเลือดแดงแตกมากขึ้น หรือคุณสูญเสียเม็ดเลือดแดงมากขึ้น อันที่ 3 ขาดสารอาหาร หรือมีการใช้ในร่างกายมากขึ้น จนทำให้คุณขาดสารอาหาร อย่างเช่น คนท้องมะเร็ง เนื้องอก หรือโรคต่างๆ ที่ทำให้คุณมีการใช้ธาตุเหล็กมากขึ้น ในเด็กกำลังโตอย่างเงี้ยขาดสารอาหารได้ อันแรกคือเม็ดเลือดแดงสร้างน้อย เกิดมาจากอะไรได้บ้างทาลัสซีเมีย คือความรุนแรงมีหลากหลายเกรด หลากหลายเลเวล หมอเป็นพาหะไม่มีอาการ แต่เวลาไปตรวจเลือดจะพบเม็ดเลือดแดงตัวเล็ก ซึ่งเม็ดเลือดแดงเล็กก็อาจจะมาได้จากทาลัสซีเมีย หรือคุณกินธาตุเหล็กน้อย วิตามิน B น้อย หรือคุณไขกระดูกมีปัญหาขาดธาตุเหล็กกินวิตามิน B ไม่พอ ขาดสารอาหาร ขาดแมกนีเซียม อันเนี้ยคุณต้องไปกินธาตุเหล็กเพิ่มเนาะ พิมพ์ว่าโลหิตจางนะครับ ไปดูสูตรธาตุเหล็กของหมอนะ คุณสัมผัสตะกั่วทำงานอยู่กับกลิ่นอยู่กับสารเคมี เป็น lead poisoning นะครับ คือตะกั่ว เป็นโลหะหนักชนิดหนึ่ง ที่ทำให้เม็ดเลือดแดงคุณมีปัญหา ทำให้คุณโลหิตจาง ทำให้คุณเสี่ยงเป็นมะเร็ง วิธีการเอาตะกั่วออกก็คือมาบำบัดโลหะหนัก ถ้าคุณอยู่กับสารเคมีอยู่ในโรงงานยางรถอยู่ในโรงงานสี คุณก็จะมีภาวะโลหิตจางและมีอาการโลหิตจางได้ อันนี้คือเรื่องของสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยนะครับอย่างหนึ่งก็คือคุณขาดสารอาหารเนาะ คุณกินแต่อาหารแปรรูป คุณกินแต่แป้งขัดขาว คุณกินแต่ขนมปัง เนื้อแดงไม่กิน เลือดไม่กิน ตับไม่กิน ถั่วธัญพืชของหมอก็ไม่กิน กินแต่ซีเรียล อันนี้โลหิตจางแน่นอน สาเหตุโลหิตจางที่ต้องระวังให้ดีๆเลยก็คือเม็ดเลือดแดงแตกง่าย คนที่เป็นโรค G6PD กินถั่วปากอ้าไม่ได้ กินวิตามินซีไม่ได้ เม็ดเลือดแดงแตกก็จะมีอาการแปลกๆเนาะ ฉี่เป็นสีโค้กเป็นทาลัสซีเมีย บางชนิดก็เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเหมือนกัน มีเรื่องของโรค AIHA ด้วย คือมันเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง ก็ทำให้คุณเม็ดเลือดแดงแตกง่ายด้วยก็ได้ ภูมิคุ้มกันไปโจมตีเม็ดเลือดแดง อันสุดท้ายก็คือคุณมีพยาธิ ใครชอบกินเมนูหมูดิบ เนื้อดิบ ก้อยหมูนะ ก้อยเนื้อ ใครชอบกินระวังพยาธินะครับ มันจะไปอยู่ในลำไส้คุณ แล้วก็ดูดเลือด คุณก็จะกินยังไงก็ไม่อ้วน แล้วก็ซีดปวดท้องอ่อนเพลียท้องอืด คุณสูญเสียเลือดมากจากมะเร็งลำไส้ หรือมีเนื้องอกในลำไส้ หรือมีริดสีดวง คุณอาจจะมีเรื่องของมะเร็งไขกระดูก หรืออาจจะมีเรื่องของม้ามที่ทำงานมากกว่าปกติ ก็ทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายก็ได้ นี่คือสาเหตุใหญ่ ๆ ที่ทำให้คุณโลหิตจาง พิมพ์ว่าโลหิตจางนะครับ ไปดูสูตรธาตุเหล็กของหมอนะ ห้ามไปกินยาเหล่านี้เองนานๆ โดยเด็ดขาดนะ ถ้าคุณไม่อยากโลหิตจาง อ่อนเพลียเหนื่อยซีด ก็คือคนที่เป็นกรดไหลย้อน แล้วเพื่อนๆไปซื้อยาลดกรดพวก antacid กินหลายเดือนกินทั้งปีทั้งชาติเลย อันนี้ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่ายาลดกรดกินสั้นๆ ได้ กินยาวๆ ลดการดูดซึมธาตุเหล็ก ลดการดูดซึมโปรตีน ลดการดูดซึม B12 ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอาหารอักเสบแล้วคุณไม่รักษาให้ตรงจุด คุณไปรักษาที่ปลายเหตุก็คือเพื่อนๆไปรักษาที่อาการเนี่ยคุณจะเสี่ยงโลหิตจางขาดสารอาหารขาดวิตามิน B อ่อนเพลียซีดพังไปหมดเลยนะครับดังนั้นกรดไหลย้อนโรคกระเพาะอักเสบเนี่ยมันไม่ได้รักษาด้วยการกินยาลดกรดไปตลอดชีวิตนะอย่าหาทำเพราะคุณจะโลหิตจางสั้นๆ ได้ เดือนหนึ่งได้มากกว่า 3 เดือนไม่ควรแล้ว แต่ถ้าคุณเป็นกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอักเสบคุณต้องไปตรวจกินยาฆ่าเชื้อให้หมด 10 วันจบไปเสริมเรื่องของช่วยย่อยไปปรับพฤติกรรม ไปดูสูตรเรื่องกรดไหลย้อนของผมพิมพ์ว่ากรดไหลย้อนใน inbox นะครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วกินยาลดกรดจนโลหิตจางเนี่ยคุณน้ำย่อยน้อยนะไม่ใช่ว่าน้ำกรดคุณมันเยอะคือมันเกี่ยวกันเลยคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเมื่อกินยาลดกรดนานๆก็โลหิตจางขาดโปรตีน ขาดวิตามิน B แล้วขาดวิตามินที่ใช้ไขมันในการละลายอีกด้วยนะ A D E K ก็จะขาดอีกระวังพังทั้งร่างกาย จากแค่กรดไหลย้อนที่จริงๆรักษาง่ายมากๆหมอมีเกือบ100เคสที่มาพิมพ์รีวิวให้เรื่องกรดไหลย้อนหายขาดนะแต่คุณต้องปรับพฤติกรรมเรื่องการกินอาหารบางชนิดการนอนการใส่ชุดรัดเรื่องชากาแฟ กินช่วยย่อยก่อนอาหารตลอดคนที่เป็นกรดไหลย้อนหรืออาหารไม่ย่อยเนี่ยเข้าใจผิดว่าคุณน้ำย่อยมากไปหรือน้ำกรดมากไปจริงๆมันไม่ใช่จริงๆน้ำย่อยมันน้อย แล้วคุณอาหารเยอะจนมันไม่ย่อย แล้วหูรูดทางเดินอาหารส่วนปลายของคุณมันก็โดนเสียดสีจนมันหย่อนคล้อย มันก็ปิดไม่สนิทอาหารมันก็ทะลักขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่คุณต้องให้ตัวเอง ถ้าคุณไม่อยากเป็นกรดไหลย้อนจนกินยาลดกรดจนคุณโลหิตจางก็คือช่วยย่อยหมอจะมีสูตรให้แบบออร์แกนิกเคี้ยวหรือแบบกลืนที่มีโปรไบโอติกเลือกได้ทั้งสองถ้าคุณเป็นหนักกิน2อย่างเลยพิมพ์ว่าช่วยย่อย ลดการกินเนื้อติดมันทอดเพราะมันยิ่งย่อยยากแล้วคุณก็ยิ่งเป็นกรดไหลย้อน ลดการกินพวกของทอดทั้งหมดเลยเฟรนช์ฟรายหมูกรอบกระเทียมทอดผักทอดอะไรที่เป็นเนื้อทอดทั้งหลายเนี่ยเลี่ยงเลยย่อยยากมากเลิกน้ำอัดลมหรือเบียร์หรืออะไรที่มันมีความซ่าถ้าเลิกไม่ได้ไม่เป็นไรลดเพราะไอ้ความซ่าเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความเป็นกรดในกระเพาะคุณแล้วคุณก็จะวนลูปวัฏจักรอุบาทเหมือนเดิมดังนั้นลดน้ำอัดลมเพิ่มช่วยย่อยอย่าเพิ่งกินเปรี้ยวเยอะลดพวกขนมปังพวกกลูเตนแป้งขัดสีทั้งหลายพิซซ่าเวลาคุณกินขนมปังหรือคุณกินพวก whole grain ที่มาจากขนมปังเนี่ยมันมีกลูเตนเนาะกลูเตนเนี่ยมันไประคายเคืองผนังเยื่อบุลำไส้ของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีทำให้ดูดซึมวิตามิน B ไม่ดีทำให้ดูดซึมสารอาหารไม่ดีทำให้ท้องเสียจากกลูเตนในขนมปังในแฮมเบอร์เกอร์ในเบเกอรี่ในเค้กในทุกอย่างที่มีกลูเตนหมอมีภาพความรู้เรื่องกลูเตนไว้ให้พิมพ์เลยกลูเตนนะกลูเตนมันทำให้ลำไส้คุณไม่ดีทำให้คุณเกิดสิว ทำให้คุณปวดข้อทำให้คุณเป็นกรดไหลย้อนทำให้คุณดูดซึมธาตุเหล็กไม่ดีทำให้คุณดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี เสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นด้วยกันสิ่งที่คุณห้ามกินก่อนก็คือซีเรียลทั้งหลายนะครับอย่าไปกินขนมปังที่มีกลูเตน whole grain whole wheat ขนมปังขาว เค้กคุกกี้แครกเกอร์ครัวซองทำให้ลำไส้คุณดูดซึมอาหารได้ไม่ดี คุณมีลำไส้แปรปรวนอยู่แล้ว ก็จะยิ่งพังไปกว่าเดิม คุณไม่กินเนื้อแดงเลย แล้วคุณเป็นโลหิตจาง อันนี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆโลหิตจางนะครับหมอโอ๊คแนะนำว่าควรจะกินพวกเลือดหมู ตับหมู หัวใจ หรือถ้าจะเป็นพืชนะครับ ก็พวกปวยเล้งปรุงสุก งาดำ เมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ cacao nibs ไม่ใช่ซีเรียล ไม่ใช่ดาร์กช็อกโกแลตไม่เอานะดาร์กช็อกโกแลตก็ของปลอมนะฮะถ้าเพื่อนๆจะบำรุงเลือดนะครับ cacao nibs cacao ผงแท้ หรือเมล็ดเจียเมล็ดแฟลกซ์ถั่วเลนทิลถั่วลูกไก่ถั่วห้าสี มีสารอาหารครบเลยอยู่ในนั้นใครอยากได้สูตรพิมพ์ว่าถั่วหรือพิมพ์ว่าธัญพืชนะดังนั้นเรื่องของโลหิตจางเนี่ยกินอาหารที่หมอบอกไปตรวจหาสาเหตุ ตรวจไทรอยด์ด้วย บางทีคุณไทรอยด์ต่ำคุณก็อ่อนเพลียเหนื่อยเรื้อรังได้ ไม่ใช่แค่โลหิตจาง วิตามิน D3 น้อยกว่า 30 หนักเลย น้อยกว่า 50 ก็ว่าไม่ดีแล้ว อันนี้บางคนที่ผมเจอนะ แบบวิตามิน D3 11 แล้วก็มีภาวะซึมเศร้า ไม่มีแรง นอนหลับยาก คุณนอนหลับไม่ดีอีก โอ้โหอันนี้ก็คือพังเลย คุณกินยาสแตตินลดไขมันในเลือดอยู่ ก็ยิ่งทำให้คุณเหนื่อยได้ด้วยผลข้างเคียงมันไม่ได้เป็นทุกคนนะมันก็มีได้ จริง ๆ เรื่องโลหิตจางสาเหตุมันมีเป็น 10 10 อย่างเลย แต่มันมีสาเหตุที่คุณต้องไปหาให้ดีๆ ก็คือเรื่องของมะเร็ง มะเร็งทำให้โลหิตจาง สูญเสียเลือดโดยไม่รู้ตัว ใครที่มีอ่อนเพลียเหนื่อยเรื้อรังกระดูกบางกระดูกพรุนผิวแห้ง ผมบาง นอนหลับไม่ดี ท้องผูกเนี่ยวิตามิน D3 เกี่ยวโดยตรงเลย ดังนั้นรีบดูความรู้เรื่องวิตามินดีหมอนะ พิมพ์ว่า D3 K2 โอเคนะทุกคนครับวันนี้ขอบคุณนะครับ Good Night ราตรีสวัสดิ์ผมหมอโอ๊คแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และฟื้นฟูสุขภาพ American Board สวัสดีครับ